ชนะลงมาครับสายยาวสายยาวครับเจ็บตรงไหนสายยาว
เจ็บทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
เออนี่ครับกระดูกเขาดีกว่าครับนี่ นี่ครับ สายยาวระบมหมดเลยครับนี่ครับซ้ายก็เจ็บขวาก็เจ็บครับวันนี้ แข็งใจอย่างนี้ครับอย่ายอมครับต่อยมวยเลยครับดีมากดีมากลุกขึ้นได้ป่ะลุกขึ้นนั่งป่ะ เออสายยาวเนี่ยครับสายยาวทีมงานสามารถพยัคฆ์รุนยิม เออเออนั่งก็ได้ไม่ต้องไปนอนหรอกเออนั่นแหละนั่นแหละจะได้เย็นๆเออ สายยาวสายยาว เอ็งจะเดินไหววะเนี่ย
ไม่ไม่ทราบว่าไม่ทราบ
เนี่ย แข็ง แข็งใจอย่างเงี้ยดีแล้วนี่แหละ ดีนะยังหัดถีบมาเยอะงวดนี้ ถีบเยอะนะ เนี่ยร่างกายดีกว่างวดที่แล้วเยอะเลย นี่เดี๋ยวให้ปอมันยืมก่อน นะครับมี ฉลาม ฉลามชนฝีมือแล้วก็มี เพชรมงคล สายยาวฝีมือ ต่อยอีกตัวนะครับวันนี้ต่อยสี่ตัวครับเนี่ยอย่าลืมติดตามนะครับ เพชรมงคลสามารถพยัคฆ์รุนยิมครับ นี่ครับสายยาวสายยาวครับ ไปไปเดินไปเดินไป โอ้นี่ครับ แก่นคูณแข็งแรงมากครับวันนี้ นะครับเดินไม่ไหวเลยครับ พี่ชาติสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋อเขาจ่ายมึงไอ้ไพ่นำต่อยหมื่นสองเขาจ่ายมึงหมื่นหนึ่งนะ
ครับเพชรมงคลครับเดินไม่ได้ครับวันนี้ สายยาวสายยาวเดินไม่ไหวเลยครับลงมา กระดูก กระดูกเขาดีมากครับคู่ชก แต่ฝืนใจเตะแข็งใจเตะครับนี่ครับนักมวยต้องอย่างเงี้ยอย่ายอมอยู่บนเวทีอย่ายอมครับ จ่ายแล้วจ่ายแล้วอ่า อยู่บนเวทีอย่ายอม นี่ครับเดินไม่ได้เลยครับเนี่ยอยู่บนเวทีอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม นี่ครับ
อ่า
เพชรมงคล
บังบังไฟแสนเนี่ย เจอมวยโหดนะ
อ่า
เราต่อยมายี่
อ่าเอาให้นั่งหน่อยให้นั่งหน่อย
ยังไม่ถึง
โอ้ยขอบคุณดิขอบคุณพี่อาร์ตด้วย เออรู้จักขอบคุณมั่งเออแหละ
เหงื่อแตกเลย
ดูพี่อาร์ตนี่
เหงื่อแตกเลยเนาะ
ซ้อมมวยเหงื่อเขายังไม่ออกเลยเนี่ยเห็นไหมแก่นคูณเห็นไหม เพราะว่าแบกเองอ่ะ เอานี่เองได้แบกกี่ครั้งแล้วเนี่ย ตอนที่อยู่ลพบุรีที่ได้อัดฉีดแปดหมื่นก็แบกเขาเปล่าวะแบกใครวะตอนนั้น ฮะ ฮะ ตอนนั้นตอนนั้นใครแบกรถถอยปั๊บถอย ไม่ตอนนั้นใครแบกกันวะตอนนั้น
เอามองคนไปไป
เออไอ้บิ๊กแบกโหนี่แบก แบกครั้งที่สอง ชนะสวยงามแบกครั้งแรกได้อัดฉีดแปดหมื่นนะนี่ นี่ ต่อที่ลพบุรี แปดหมื่นได้อัดฉีด
แบกใช่ไหมครับ
และ และสายเพชรก็เป็นคนแบก เดินไม่ได้เหมือนกันเออเนี่ยเดินไม่ได้อย่างเงี้ยวันนี้แก่นคูณ เนี่ยเอออยู่บนเวทียอมแข็งใจเตะเงี้ยดีละกุญแจล่ะกุญแจรถกุญแจรถ
เดี๋ยวเราอยู่
กุญแจรถอยู่ที่ใคร ดีมาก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 
บอ
เฮ้ยขอบขอบคุณสายเพชรหน่อยในอดีตขอบคุณสายเพชรหน่อยขอบคุณสายเพชรหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
เออขอบคุณนะ
นี่ไงเอ้าไม่มี
อ่าไม่มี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 
ไม่มีอะไรอะครูนวมอยู่นี่เนี่ย
อ่าบอแมนกันเลยของเขา ครับนี่ครับ ทีมงานสามารถพยรุนยิมครับกลับบ้านแล้วครับกลับค่ายครับ
เพชรมงคลบอกแก้บนครับ
กลับค่ายกันนะครับทีมงานกลับค่ายแล้วครับ
เพชรมงคลครับจะจูงรถกลับค่ายครับแก้บนครับแก้บน
ชนะสอง ชนะสองแพ้สอง ครับ ผู้ใด ไปแล้ว
เอาสารมา